มันมีอยู่ตัวเด็กสุราษฎร์มันแม่งทะเลาะกับกระเทยมันเสียอารมณ์แมวเดินผ่านมันเตะแมวแต่โยนข้ามกำแพงเลย
เฮ้ย แมวพี่เนี่ยนะแมวที่พี่เลี้ยงนะอย่างนี้จะถือว่าพี่เกย์ไม่ได้นะมึงเกย์พี่มึงเกย์พี่นะนี้
แมวพี่ใช่ใช่ ใช่แต่ผมไม่รู้นะว่าตอนนั้นมันทำอย่างนั้นรุ่นน้องอีกคนหนึ่งผมมาถามว่าเฮ้ยชาวมึงเห็นเด็กเห็นแมวพี่ไหมมึงไปหาแมวพี่หน่อยแมวพี่มันมากินอาหาร2
อ่า
วันแล้วก็เลยบอกว่าไอ้นู้นฆ่าตายแล้วโยนข้ามกำแพงไปแล้วแล้วบอกใครตัวไหนยังไงมันก็บอกเลยเด็กสุราษฎร์ชื่อออสอยู่โรงครัวขึ้นโรงครัวมันอยู่โรงครัวไง
ครับ เสร็จว่างานเสร็จเข้าเลย
กะว่าทิ่มโรงครัวเลย ไม่ได้ ถึงใจถึงยังไงไม่ได้
เพราะ
นายบัณฑิตเจ้าของโรงงานอยู่หัวหน้าบัณฑิตใช่ไหมเราต้องรู้
หมาโหดได้ไหม
ยักษ์รู้มารใช่ไหม
สายโหด
ถือกลับมานะถอยกลับมาแล้วดวงชะตามันจะเจ็บคนมันจะเจ็บคนมันจะโดนแทงขึ้นมามันเสือกมาส่งข้าวเป็นถือจานข้าวจะตั้งให้ลงไป
ใช่ครับ
จังหวะผมพอดีเลยปั๊บปั๊บร้องเหมือนแมวเลยอ้าวแมวร้องเหมือนแมวเลยใช่แต่ผมลากเลยนะลากลงไปมอบด้วย
พวกมันนะ เหมือนเลยเหรอ อ๋อพี่กดหมอบเลยแล้วก็เอาลากมันลงไปด้วย
ผมจะเข้ามาใช่ลากลงไปมอบเลยว่าผลงานผม
แดงว่าไหลรูพี่
ใช่พายผมซอยอะซอยไง
จิ๊ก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 เลยล็อก
ซอย